สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Star Tarot 5445 นะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานของใครคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงกัน เรื่องราวมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างช่างหัวมันนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง แล้วก็แนวคลิปหนึ่งคลิปใดในช่องไปตัดสินเรื่องส่วนตัวนะคะ การอ่านก็จะเป็นการเปิดอ่านไพ่ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แล้วก็ แน่นอนว่ามันจะไม่สามารถควบคุมเรื่องราวหรือว่าเนื้อหาได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ตรงเลยนะคะ ก็ไม่ต้องพยายามทำให้มันตรงค่ะ มันจะไม่ใช่เรื่องของคุณก็ได้ ฟังเป็นนิทานอะไรไปนะคะ อะไรดีๆเก็บเอาไว้ อะไรไม่ดีก็โยนทิ้งมันไปค่ะ การรับชมรับฟังทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เอามาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่มันสวยมาก สวยแหละ ชอบ <laughs> นะคะ ก็มาแบบนั่งคุยกันนะ สบายใจ วันนี้นะคะ ใครคนหนึ่ง อุ้ย ใครคนนั้น เขามีความเครียดนะ บอกเลยว่า ถึงแม้ว่า เนาะ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะ ไม่ได้เห็นหน้าเขา คุณอาจจะแค่คิดถึงเขา แล้วก็มาดูไพ่สักนิดนึง คุณอาจจะแบบ ได้ยินข่าวคราวเขาในวงเพื่อน หรือว่าในวงสังคมของคุณ แล้วคุณก็ นึกถึงอยู่เหมือนกันว่ายังสบายดีอยู่ไหม ชีวิตเป็นยังไงบ้าง บอกเลยว่า ชีวิตแต่หลายอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเขานะ ในช่วงที่ผ่านมา มันก็มีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ มีอะไรที่ทำให้เสียใจ มีอะไรที่ทำให้ รู้สึกว่าเหมือนกับ บางครั้งเนาะ สิ่งที่เขาทำโดยที่อาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าคุณในวันนั้น วันนี้เขาก็โดนกระทำไม่ต่างกันเนาะ มันเป็นการถูกตัดสินนะ มีตราชั่งขึ้นบ้างในฝั่งของเขานะ เป็นเหมือนกับช่วงเวลาที่เขาจะต้องรับผล รับผลที่ตัวเองได้กระทำ ไม่ว่าจะกับคุณหรือกับใครที่สะสมมาแล้วก็ตามนะคะ ช่วงนี้มันก็จะมีอะไรแปลกๆด้วยเนาะ หลายๆหมอดูหลายๆสำนักก็จะเตือนตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งถ้าสมมุติว่าคนคนนี้เนี่ยไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำบุญอะไรแบบนี้เนาะ ไม่ได้มีบุญที่พอจะหนุนนำทางใจอะไรไว้เนี่ย แน่นอนว่ามันเจ็บหนักแน่นอนนะคะ แล้วก็เหมือนกับ คือถ้าในเรื่องราวของความรักหรือเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นตอนเนี้ยคนคนนั้นก็เหมือนกับทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องเจ็บต้องเสียใจ ซึ่งตอนนี้คุณอาจจะบอกว่าก็ดีแล้วก็จะได้รู้จักความเจ็บปวดเสียใจบ้าง หรือบางคนอาจจะบอกว่า ก็ อยากจะรู้แหละว่าที่ผ่านมานะหายกันไปนานละ ไปตกระกำลำบากไปพบไปเจออะไรมาบ้างถามว่าคุณอยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือไหมก็คงจะไม่อ่ะคุณมองว่า บางทีการมารู้ว่าเขาเป็นยังไงก็แค่อยากรู้เฉยๆไม่ได้อยากจะไป สนใจอะไรมากมายลงลึกดีเทลในรายละเอียดหรือไม่ได้อยากจะแบบ ไป พบไปเจอเขาอะไรแบบนี้ไม่ได้อยากจะไปช่วยเหลืออะไรหรอกแลดูแล้วเหมือนกับแบบ ตัวคุณเองใช้ชีวิตมีความสุขจนบางครั้งก็มีคนอิจฉาหรือแม้กระทั่งตัวเขาเองที่อาจจะเคยเห็น สิ่งต่างๆหรืออาจจะได้ยินรับรู้ข่าวสารจากคุณทางช่องทางใดก็ตามเนี่ย เขารับรู้ได้ว่าตัวคุณเนี่ยเริ่มที่จะมีความสุขขึ้น หรือบางคนก็รู้เลยว่าคุณ เนี่ยโคตรแบบมีความสุขเลยคุณใช้ชีวิตมีความสุขมากอยากกินอะไรก็กินกินอิ่มนอนหลับนั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะมีบางครั้งที่ คิดถึงบ้าง ก็ไม่แปลก เนาะบางทีเราก็มีคนเราที่แบบมันเป็นยังไงบ้างแล้วนะตอนนี้ชีวิตจะเป็นอย่างไร นะคะที่ผ่านมานะเมื่อก่อนนี้เนาะอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยได้ละเลยหรือได้เหมือนกับเพิกเฉยหรือทำให้คุณรู้สึกว่า เสียอกเสียใจทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นเหมือนคนที่ไม่มีคุณค่าไม่มีตัวตนในสายตาเขาทั้งที่ว่าคุณก็พยายามที่จะประคับประคองความรักต่างๆนานาให้มันมีความสุขเนาะจริงอยู่ว่าในอดีตที่ผ่านมากับคนคนนี้ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีความสุขมากนะคุณคิดว่าความรักนี้เนี่ยมันจะไปต่อได้จนถึง จนกว่าเราจะแก่เฒ่าแต่ในท้ายที่สุดแล้วว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่คุณไม่คาดคิดว่า ตัวคุณเองนั้นเนี่ยจะต้องตกอยู่ใน เหมือนกับถูกทิ้งให้ โดดเดี่ยวถูกทิ้งขว้างความรู้สึกบางทีอยู่ดีๆเขาก็หายไปอยู่ดีๆคุณก็ได้รับข่าวว่า เขาไปกับคนอื่นอยู่ดีๆคุณก็ไปเห็นแอบไปเห็นแชทแอบไปเห็นภาพบาดตาบาดใจอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ที่คุณตัดจบแล้วคุณก็อาจจะแบบไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับเขาเลยหรือแม้กระทั่งการบล็อกทุกเส้นทางแน่นอนว่าการฮีลใจที่ดีที่สุดเนาะในช่วงเวลาหนึ่งที่เราอยากจะตัดใครไปสักคนหนึ่งตัดแบบ ไม่ต้องไปส่องไม่ต้องไปมองไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นการบล็อกคือสิ่งที่ดีที่สุดบางคนอาจจะมองว่าการบล็อกเป็นเรื่องของคนขี้แพ้ใช่คุณอาจจะบอกก็ได้ฉันก็ยอมรับก็ได้ว่าฉันรู้สึกแพ้แต่ยังไงแล้วฉันก็ต้องรักษาความรู้สึกตัวเองให้มาก่อนเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันเข้มแข็งแล้วฉันก็พร้อมที่จะบุกพร้อมที่จะลุยเหมือนกัน จริงๆแล้วเราก็อยากจะ อยากจะให้คุณมี energy แบบนี้เนาะหรือบางคนที่อาจจะแบบเพิ่งจะแผลสดหรืออะไรแบบเนี้ยก็ การที่เราถอยออกมาไม่ใช่การที่เราเป็นคนแพ้เสมอไปแต่มันเป็นการที่เรายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะรักษาหัวใจรักษาความรู้สึกแล้วปกป้องตัวเองเพราะว่าไม่มีใครที่จะรักเราได้มากเท่ากับ ตัวเรารักตัวเราเองเนาะเริ่มจากการปกป้องหัวใจปกป้องความรู้สึกของตัวเองก่อน นะคะ ในตัวเขาเนี่ย ตอนนี้มันมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเขาเนี่ยคิดหลายๆอย่างคิดหลายๆเรื่องนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะไม่ว่าเขาจะไปทำอะไรอีตรงไหนก็ตามเนี่ย เหมือนกับเขามีความรู้สึกที่แบบว่า กี่คนที่ผ่านมาในชีวิตก็คือมันยัง ไม่ดีพอสำหรับเขามันยังไม่มากพอมันยัง เติมเต็มความต้องการหรือตอบสนองอะไรของเขาอะยังไม่พอก็เลยต้องแบบ ไปสานสัมพันธ์ใหม่ๆหรือเขาอาจจะแบบ สนุกอะกับสิ่งที่เขาทำโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ามันไปสร้างบาดแผลหรือสร้างความทุกข์ทางใจให้กับคุณหรือกับใครที่ผ่านมาก็ตามจนมาสะสมพอกพูนไปเรื่อยๆ นะแล้วก็ในฝั่งของตัวคุณนะตอนนี้เหมือนกับว่าตัวคุณรู้แล้วล่ะว่าจะจัดการกับความรู้สึกยังไงเนาะบางคนก็อาจจะแบบถอยออกมาละเก็บความรู้สึกเก็บความรักเอาไว้กับตัวเองหรือแม้กระทั่งว่าการที่คุณไป เหมือนกับคุณไป เจอสังคมใหม่ๆหรือแม้กระทั่งว่าคุณพยายามที่จะออกไปจากความรู้สึกเดิมๆคุณไป พัฒนาตัวเองหรือคุณไปทำอะไรก็ไม่รู้ละที่มันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น อาจจะแบบไม่ได้แบบ คือทำยังไงก็ได้ที่ไม่ได้ทำให้รู้สึกหรือว่าคิดถึงเขาอีก นะคะในขณะที่ฝั่งของเขาก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของการดึงใครต่อใครเข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อเติมเต็มตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมันยังไม่มากพอแต่สุดท้ายแล้วอะพอดึงไปดึงมาแล้วมันเรียนผูกแต่มันไม่สามารถที่จะแก้ได้แล้วไงมันยิ่งพันยิ่ง อะไรนะยิ่งดึงใครเข้ามามันก็ยิ่งพันยิ่งวนเวียนอะไรแบบนี้สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ ผลของสิ่งที่เขาไปทำ มันก็ทำให้เขาเนี่ยไม่เจอความรักที่ แท้จริงเลยสักครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับคนที่แบบ อยากได้ความรักแต่ มันก็ยังไม่ได้ มันเหมือนคนที่ต้องการความรักต้องการใครมารัก แต่ว่าไม่สามารถที่จะดูแลหรือประคับประคองความรักดีๆได้เลย จนหลายครั้งที่ความรักดีๆ อย่างเช่น ความรักที่คุณมอบให้ด้วยความจริงใจ มันหลุดลอยไปเอง แบบนี้เนาะ เพราะว่าความที่แบบไม่รู้จักพออะไรของเขาเหมือนกัน นะคะ ตอนนี้นะคะ มีความคิดถึงนะ อยากบอกให้รู้เลยว่า คุณแอบนึกถึงเขาเหมือนกัน เขาก็คิดถึงคุณ คิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆ คิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้ เมื่อเปรียบเทียบกับ คนอื่นๆนะที่ผ่านมานะคะ คนคนนี้ชอบเปรียบเทียบ คนคนนี้ นะ มันเขาเรียกว่าอะไรนะ พอเปรียบเทียบพอคิดแล้วอะรู้สึกเสียดายไง เสียดายที่ว่าเนาะจริงๆแล้วมีสิ่งดีๆอยู่กับตัวอยู่แล้วแหละคุณทุ่มเทให้ทุกอย่าง อยากได้อะไรอาปากบอกขอ10 บาทได้100อะไรแบบเนี้ย มันแบบเหมือนกับคนที่อะไรนะพร้อมเปย์ให้กับคนที่เรารักถูกป่ะก็เข้าใจแหละว่าอยากจะเห็นคนที่รักได้สิ่งที่ดีที่สุด แต่บังเอิญว่าคุณไปเปย์ผิดคนเท่านั้นเอง คุณไปเปย์ให้กับคนที่ไม่รู้จักพออยากได้แล้วอยากได้อีก จนกระทั่งแบบ วันหนึ่งที่เขาตัดสินใจทำอะไรลงไป โดยที่ไม่ถึงจิตใจคุณ และจนวันเนี้ยกว่าเขาจะมาคิดได้ดูสิ10 ดาบเละเทะเลยเนาะเหมือนกับว่าตอนเนี้ยเวลาที่เขามองมาที่คุณเนาะ คุณอิสระคุณมีความสุข คุณไม่ได้สนใจ no สน no care คุณไม่ได้นึกถึงเขา บางทีเขาอาจจะมาแอบส่องคุณด้วยการใช้ account อะไรของใครของเพื่อนอะไรแบบเนี้ย แต่เขาก็รู้ว่า คุณไม่เคยพูดถึงเขา หรือแม้กระทั่งว่าเขาอาจจะเคยถามเพื่อนของคุณก็ได้นะว่าคุณเป็นอะไรยังไง เพื่อนของคุณอาจจะบอกไปเลยก็ได้ว่าไม่เคยเห็นคุณพูดถึงเขาอีกเลย ตั้งแต่วันที่แยกจากกันไป คุณไม่เคย พูดถึงคนคนนี้ คุณไม่เคยรำพึงรำพัน คุณไม่เคยเพ้อเจ้อถึงคนคนนี้นั่นแหละ นะทำไมคำคำนี้มันมา นี่ก็ขอพูดแบบคำที่มันอยู่ในหัวเลยนะ บางทีมันจะขยี้ไปก็ได้ทำไมคุณถึงไม่พูดถึง เพราะ คุณเคยรักเขามาก รักมากมันก็เสียใจมาก รักมากมันก็ทำให้แบบรู้สึกเจ็บมาก ก็เลยแบบปิด เมื่อเวลาคุณตั้งใจที่จะปิดสวิตช์กับใครสักคนหนึ่งแล้วอะมันเหมือนกับคนที่แบบ ปิดห้องนี้ ปิดห้องหัวใจห้องนี้ ล็อกกุญแจไว้ ปิดตายไปเลย แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจปล่อย ให้เวลาทำหน้าที่ของมันไป จะคิดถึงบ้าง จะเจ็บปวดบ้าง จะนอนไม่หลับบ้าง ช่างหัวมัน คุณก็ปล่อย ปล่อยให้มันผ่านไปเรื่อยๆ โดยที่ตัวคุณเองอ่ะอย่างที่เราบอกคุณก็ไปทำอย่างอื่นเหมือนกันเพื่อที่จะไม่ได้จะต้องไปเพื่อที่จะไม่ให้ตัวคุณเองไปโฟกัสหรือดึง energy หรือดึงพลังงานของที่แบบจะต้องมาคิดถึงเขาอะไรแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าในช่วงเวลาหนึ่งมันอาจจะมีความเสียใจ มันอาจจะมีความทุกข์ใจ มันมีความไม่สบายใจหรือแม้กระทั่งว่ามันอาจจะหลับหลับตื่นตื่นตื่นขึ้นมาก็คิดถึงเขา แต่พอวันหนึ่งที่ เหตุการณ์นั้นน่ะมันผ่านพ้นไปแล้วอะคุณจะรู้สึกว่าทำไมฉันไปแคร์คนแบบนี้ทำไมฉันถึงต้อง ไม่รักตัวเองทำไมฉันถึงจะต้องไปนั่งร้องไห้อะไรกันกับคนที่ไม่ได้รัก พอวันหนึ่งที่คุณออกมาจากจุดดำดิ่งนั้นได้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้องแคร์คนแบบนี้อีกแล้ว คุณจะตัดพลังงานหรือตัดอะไรแบบนั้นได้แบบ ขาดเลยขาดแบบ ไม่สนใจขาดแบบกลายเป็นความเฉยเฉยกลายเป็นความเย็นชา คือถ้ากับคนอื่นคุณอาจจะ พูดดีๆด้วยได้ แต่ถ้าคนคนนี้เมื่อเขามาสมมุตินะว่าวันหนึ่งอาจจะต้องมาเจอกันโคจรมาเจอกันด้วยหน้าที่การงานด้วยเพื่อนด้วยสังคมหรืออะไรก็ตาม คุณจะไม่ได้สนใจเขา คุณจะรู้สึกว่าไม่ต้องคุยกันก็ได้ หรือแม้กระทั่งว่า ไม่ คือแบบเขาอาจจะมีตัวตนอยู่ตรงหน้าคุณ แต่คุณจะรู้คุณจะทำเป็นเหมือนไม่มองไม่เห็นเขาทำเป็นเหมือนอากาศธาตุหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะบังเอิญไปเจอกันณสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง คุณก็แกล้งมองไม่เห็นเขาซะแล้วก็เดินผ่านไป หรือบางทีเขาอาจจะแบบ เข้ามาทักทายคุณ แต่คุณก็จะบอกว่าคุณเป็นใครฉันจำไม่ได้ อาจจะมามุกนี้เลยก็ได้นะ อาจจะมุกแบบความจำเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ให้มันได้อย่างนี้สิ นะก็คือคนที่เราไม่ได้อยากจะ ไม่ได้อยากมี connection ด้วยกันแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าจะเก็บเขาไว้ทำไมถูกไหมเรามองว่าคุณมีความรู้สึกแบบนั้นนะ แล้วเขารู้เลยว่าความรักครั้งนี้ที่มันต้องจบไป เพราะตัวเขาเองเป็นคนเจ้าชู้ มันมองได้ลักษณะแบบนั้นเลยนะ คือเป็นคนที่แบบ แจกความรักไปทั่ว หยอดไปทั่ว หวานเสน่ห์ไปทั่ว สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนขว้างงูไม่พ้นคอ หรือมันมีอะไรที่มันแบบ เป็นปมปัญหาที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ หรือแม้กระทั่งว่าตอนเนี้ยที่เขาจะต้องแบบ รับผล ของความไม่สบายใจก็ไม่ขยี้แล้วกันเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะแต่รู้แหละว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เขาเนี่ยถูกกระทำย่ำยีในหัวใจทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจหรือแม้กระทั่งว่าคนที่เขาไปเลือกบางทีก็เทก็ทิ้งเขาไป จนต้องมานั่งเสียใจอยู่คนเดียว สุดท้ายเราเสียใจแล้วยังไงก็นึกถึงสิ่งต่างๆที่เคยทำกับคุณสิ่งต่างๆที่เคยทำกับใครต่อใคร ผลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันย้อนกลับไปบางคนเนี่ย คือแบบ ถึงขั้น เรียกว่าอะไรนะถึงขั้นแบบหลอนไปเลยกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วบางคนก็อาจจะแบบได้ ข้อคิดหรือได้แง่คิดในการที่จะกลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่จะถามว่าเป็นคนใหม่เนี่ย คุณก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นคนที่แบบดีกว่าเดิมคือมันมีความแบบ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วเนาะ นะคะมันก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้ไว้ใจไม่ได้หรอกไม่ว่าจะมาในสถานการณ์แบบในรูปแบบไหนก็ตามเนาะวันอย่างวันนี้คุณก็แค่นึกถึงเขาเฉยๆแต่ถามว่าอยากได้เขาไหมก็คงจะไม่ เหมือนไพ่จะบอกเลยว่า ก็แค่มาดูว่า เขาเป็นยังไงบ้างเท่านั้นเอง นะแต่ว่าอยากได้ไหมก็คงไม่เอาอ่ะ หันหลังให้ขนาดนี้นะยกดาบขนาดนี้มาสิฉันจะฟันคอขาดเลยก็มี บางคนก็แบบสายโหด นะ มีหลากหลายนะ มาเราอยากรู้เนี่ยมันมีไพ่ Judgment ไพ่ Justice ไพ่ Hierophant ไพ่ The Death อะไรเนี่ยฝั่งเขาเนี่ยคือบางทีบางครั้งเนี่ยสิ่งที่คุณเห็นเนาะบางทีเขาอาจจะแบบ คุณอาจจะได้ข่าวเขามาแหละ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกเอะใจหรือทำให้คุณรู้สึกว่าวันนี้มาดูไพ่ซะหน่อยดีกว่า นะคะ มันเป็นอะไรที่ เขาต้องเจอเนาะเขาต้องเจอการที่ ต้องอยู่คนเดียวเขาต้องเจอการ จากลาของทุกๆฝ่าย คือตอนนี้เหมือนกับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ จักรวาลหรือโลกหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆกำลังจะสอนให้เขารีเซ็ตตัวเอง กำลังจะสอนให้เขาเรียนรู้ว่า บางครั้งเนี่ยการที่ไปทำให้ใครหลายๆคนต้องเจ็บปวดในความสัมพันธ์ มันจะใจเนี่ยมันจะเจ็บแบบไหนมันจะเป็นยังไง มันจะรู้สึกทรมานหัวใจยังไง ซึ่งมันจะเป็นผลลัพธ์ที่เขาจะต้องได้รับแบบนั้น นะคะ เรามาดูของเขาต่อ เนาะเพราะว่าของคุณเนี่ยยังไงก็ไม่เอาใช่ปะล่ะไม่เอาแล้วจะดูฝั่งของคุณทำไมวันนี้มา เนี่ยมองความสัมพันธ์เก่าๆนะเพราะว่าเป็นคน ตัวเลือกเยอะไง เป็นคนตัวเลือกเยอะ จริงๆไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าถือถ้วยแล้วก็ยืนร้องไห้อยู่นะคือคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้คนแบบนี้ร้องไห้เป็นด้วยหรอวะนั่งร้องไห้อยู่ ตอนนี้วันนี้เนี่ยอาจจะนั่งร้องไห้อยู่ก็ได้ เสียดายในความสัมพันธ์เก่าๆยังคง คิดถึง เรื่องราวดีๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณทำให้ คือเรามองว่าคุณ คุณเป็นคนที่แบบเรื่องความรักเนาะคุณทุ่มอ่ะ กับคนรักอยากให้คนรักเนี่ย ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดได้อะไรที่ดีที่สุดแต่ลืมไงลืมรักตัวเอง คือทุ่มมากไป จักรวาลหรือเทวดาประจำตัวก็บอกเฮ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะถ้าขืนทุ่มมากไปกว่านี้ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยคุณจะยิ่งเจ็บหนักคุณอาจจะแบบแย่กว่านี้หรือคุณอาจจะแบบดิ่งจน เอาตัวไม่รอด เขาก็เลย ให้แบบเจอสถานการณ์ที่อาจจะแบบ จับแยกกันซะคุณอาจจะเสียใจแป๊บๆแป๊บๆไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ บางคนก็อาจจะแบบ 3-4 เดือนบางคนก็เป็นปีแต่ว่าพอคุณคิดได้มันอาจจะเป็นอยู่ในช่วงเวลาที่คุณคิดได้ไงพอคุณคิดได้คุณหันหลังปุ๊บทุกอย่าง เหมือนกับแบบ ดับไฟในห้องนั้นซะแล้วก็ปิดตาย แล้วก็ไป เปิดโอกาสให้กับตัวเองไปเจอคนใหม่ๆไปเจอโลกใหม่ๆไปเจอสังคมใหม่ๆหรือแม้กระทั่งว่าไป หางานใหม่ไปทำอาชีพใหม่ อะไรของคุณก็ไม่รู้แหละหรือคุณไปเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ๆจนคุณไปเจอบางคนก็เจอคนใหม่ๆแล้ว นะ แล้วตอนเนี้ยมันก็เลยทำให้พลังงานของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ดีขึ้น คุณจะหันหลังให้กับความรักที่มันไม่ดีหรือแม้กระทั่งว่าถ้าคุณเปิดใจเจอคนใหม่ๆคุณจะมองสถานการณ์ออกคุณจะไม่รับคนที่ ไม่ทำงานในความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งว่าคนที่ไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์คุณอาจจะมีระยะเวลาแหละคุยประมาณนี้สักนิดนึงอ่ะโอเคเราตกลงเราเป็นอะไรกันถ้าตอบได้คุณก็ไปต่อแต่ถ้ายังมาก็เป็นพี่น้องไปก่อนก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนอ๋อได้เลยค่ะงั้นก็เชิญเป็นเพื่อนกันเชิญเป็นพี่น้องไปฉันจะไปหาคนใหม่ อะไรแบบนี้ นะคะจะอยากจะบอกให้รู้เลยว่าตอนเนี้ย คนของคุณหน้าบางคน เสียใจเศร้า เนาะมันมีเรื่องให้เสียใจอยู่นั่นแหละ นะ แอบดูฝั่งของคุณเนาะหลังจากที่รู้เรื่องของเขาแล้วทำยังไง ก็ไม่ทำยังไงนะจริงๆอ่ะอย่างที่บอกแหละคุณแค่อยากจะรู้คุณก็แค่มาแอบดูไพ่เฉยๆแอบดูไพ่แล้วคุณก็ ปล่อยวางโล่งใจสบายใจ ไม่สนใจเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปทางใครทางมันแบบนี้มากกว่ามันมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะคุณจะรู้สึกว่าก็ไม่ได้สงสารก็ไม่ได้เห็นใจ เพราะวันที่เขาทิ้งคุณไปเขาก็ไม่ได้เห็นใจคุณเหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องไปเห็นใจทำไมจะต้องไปเสียใจด้วยทำไมอะไรแบบนี้ นะ no สน no care มากเลยอ่ะ นะมาไพ่จะแนะนำอะไรนะคะไพ่ หลุดออกมา2ใบ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเนาะ ไพ่อยากจะแนะนำว่าบางครั้งบางทีเนาะการที่เรารับรู้เรื่องราวของเขาบางคนก็สบายใจบางคนก็ไม่สบายใจนั่นแหละรู้แล้วก็ปล่อยแล้วคุณก็ไปนอนหลับพักผ่อนจ้ะ นะคะหรือบางทีรู้แล้วมันก็ทำให้คุณตัดสินใจอะไรได้มากขึ้น หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจฉันจะแบบ เอายังไงดีนะกับคนคนนี้ อะไรแบบนี้ก็มีนะคะหรือบางคนก็อาจจะแบบ อยู่ในช่วง ปิดประตูหัวใจ ได้คุณพักคุณมีสิทธิ์ที่จะพักผ่อนในช่วงนี้ได้นะพักผ่อนหัวใจได้แต่ว่าเมื่อถึงเวลาคุณรักษาแผลใจแล้วอย่าลืมเปิดประตูบานใหม่เพื่อให้ตัวเองเห็นแสงสว่างด้วย เนาะยังไงแล้วเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ คือไม่ใช่คนที่ไร้ศักยภาพไม่ใช่คนที่ไร้คุณค่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคุณพักกายพักใจได้เต็มที่แล้วก็เปิดประตูเปิดหน้าต่างบานใหม่ได้เลยนะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะก็ประมาณนี้เลยนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe และแชร์ให้ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักเลยนะเราจำได้นะว่ามีใครเป็นขาประจำบ้างถ้าแบบหายไปเอ๊ะมันจะมีความเอ๊ะหายไปไหนนะ นะคะก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้จาก ครอบครัวเล็กๆมีไม่กี่คนจนถึงวันนี้มันจะมีอยู่ที่ 8,000 กว่าคนแล้วเนาะแล้วก็คิดว่าก็คงจะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นเนื้อยังไม่ได้หายไปไหนยังไม่ได้แบบ อะไรนะยังมีแรงที่จะทำอยู่นะถึงแม้ว่าจะกลับ บ้านดึก <laughs> นะคะช่วงนี้ก็บอกเลยว่างานยุ่ง2 วีคแรกของ เดือนนี้นะคะแน่นอนว่าคลิปมาดึก นะยกเว้นแต่ว่าเราอาจจะตื่นแต่เช้ามากๆแล้วก็มาอ่านไพ่แล้วก็ปล่อยให้คลิปมัน อะไรนะอัปโหลดแล้วก็ตั้งเวลาไว้อาจจะหัวค่ำหน่อยนึงนะคะแต่ก็จะพยายามนะแต่ก็ไม่ค่อยตื่นตอนเช้าหรอกตื่นสายอยากมีอารมณ์ตื่นสายบ้างเป็นคนตื่นเช้ามาเยอะแล้ว นะคะพรุ่งนี้ก็น่าจะตื่นสายนะถ้าไม่มีแบบ อะไรนะถ้าเขาเรียกว่าอะไรคือคนเราอ่ะมันตื่นเช้าบ่อยๆใช่ป่ะมันจะมีจิตใต้สำนึกบอกว่าเฮ้ยเธอต้องตื่นแล้วนะแล้วก็ตื่นมาตี 5ตื่นมาทำไมวันนี้วันหยุดนะคะประมาณนี้เลยอ่ะโอเคพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ